สังฆังสรังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ครบสามครั้งหรือยัง ถ้าจะให้ดีครบสามครั้งหายใจเข้ายาวลึกอีกครั้งหนึ่ง หายใจออกยาว พร้อมกันให้ดังอีกครั้งหนึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรังคัจฉามิสังฆังสรังคัจฉามิพุทธังสรังคัจฉามิธัมมังสรังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สาธุรวย สาธุโชคดี สาธุเจริญรุ่งเรือง พระพุทธศาสนา จะเจริญรุ่งเรืองยุคกึ่งพุทธกาลณแผ่นดินสยามแผ่นดินไทยสุวรรณภูมิตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คนไหนที่จิตใจยังอ่อนแอวันนี้ทุกคนที่นี่จะต้องเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งขึ้นหนักแน่นขึ้นและจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากมีปัญญามากมีโชคมีลาภมากเชื่อหรือเปล่า ใครเชื่อขอเสียงสวดมนต์ให้ดังๆให้พระอาจารย์ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมหนึ่งสองสาม สาธุ แม่ ขออีกครั้งนะนะขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญอีกครั้งหนึ่ง สาธุ แม่ ขออีกครั้งนะนะขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญอีกครั้งหนึ่ง สาธุ แม่
เท่านั้นยังไม่พอครับท่านผู้ชม ภายในงานมหกรรมสวดมนต์สมาธิออกเสียง ยังมีแม่ชีมโนราเขตภูเขียวมาแสดงธรรม และเพ่งกสิณไฟให้แก่สาธุชน เพื่อเสริมพลังจิตสติปัญญาเป็นสิริมงคล ส่งพลังไปให้แก่สาธุชนที่มาในงาน ดังภาพ วี ที อาร์ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และต่อด้วยสอนวิธีการฝึกสมาธิ น้ำตั้งบนศีรษะ เพื่อปรับสมดุลธาตุน้ำในร่างกาย คนไหนที่เป็นโรคปวดศีรษะ ไมเกรน ปวดหัวข้างเดียว คิดมาก เครียด มีสมาธิสั้น อารมณ์รุนแรง ใจร้อน มาฝึกสมาธิน้ำตั้งบนศีรษะจะดีมาก คนที่ใจร้อนจะทำให้ใจเย็น อีกวิธีหนึ่งที่แม่ชีมโนราสอนคือ การทำสมาธิลอยน้ำ ไม่ให้ร่างกายจมน้ำ คือเข้าญาณสมาธิถอดจิตออกจากร่างกาย กำหนดจิตอธิษฐานไม่ให้ร่างกายจมน้ำ วิชานี้เรียกว่าวิชาจิตเปลี่ยนจิต วิชาถอดจิตออกจากร่างกายกลางน้ำ เพื่อให้น้ำชำระล้างร่างกายขับของเสีย เอานะ โรคภัยไข้เจ็บให้ผ่อนคลายออกไปเรื่อยๆ หรือเรียกอีกวิชาหนึ่งว่า วิชาถอดกายทิพย์กลางน้ำ หากใครสนใจ ดี วี ดี ชุดงานมหกรรมสวดมนต์สมาธิออกเสียง ให้ติดต่อโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม เก้า สี่ สี่ แปด แปด ด่วนนะครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิขอให้ดวงจิตวิญญาณระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตธัมมังสรณังคัจฉามิขอให้ดวงจิตวิญญาณระลึกถึงคุณพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตสังฆังสรณังคัจฉามิขอให้ดวงจิตวิญญาณทุกดวงจิตวิญญาณมีคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตนำพาแสงสว่างให้แก่จิตวิญญาณอนุโมทนาสาธุกับบุญทุกคนที่สร้างบุญมาส่งกระแสจิตแผ่เมตตาให้กับดวงจิตวิญญาณจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดขอดวงจิตวิญญาณที่ได้เสียชีวิตบนคลื่นสึนามิสถานที่แห่งนี้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดยะถาวารีวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตะรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรัง สาธุ
นี่ก็คือสถานที่ ที่เกิด คลื่นสึนามิ ยักษ์ใหญ่นะโถมกระหน่ำเข้ามาที่เขาหลัก อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา ร่องรอยที่การสูญเสียต่างๆเกิดขึ้น วันนี้แม่ชีก็ได้มาแผ่เมตตาสถานที่ตรงนี้ซึ่งมีผู้คนมากมายที่ล้มตายเสียชีวิต อย่าประมาทในชีวิตประจำวันวันนี้แม่ชีขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพรจากแม่ชี หรือว่าสวดมนต์อธิษฐานจิตให้กับดวงจิตวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวาลิวหาปูราปาลิปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมินสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถา มณิโชติละโสยถา สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ปุญญังโจเลหิทูหลัง บุญ อันโจรปล้นไปไม่ได้ สาธุ
ต่อจากนี้ไปท่านจะได้ชมภาพที่พระอาจารย์ครูบาหนุ่มและแม่ชีมโนราได้ช่วยเหลือสังคมมาจากสถานที่ต่างๆ คือนักเรียนทหารตำรวจ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอื่นๆอีกมากมาย ตามภาพที่ท่านได้ชมผ่านไปแล้ว ด้วยผลงานความดีที่ได้สะสมสร้างมา จนได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คือรางวัลระฆังทองผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นต่อสังคม รับรางวัลระฆังทองจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำและจากท่านองคมนตรีพลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์สาขานักพัฒนาและผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมฝ่ายคณะสงฆ์จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สวนท ทั้งท่านครูบาหนุ่มยิ่งยืนและแม่ชีมโนราเขตภูเขียวและอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมท่านครูบาหนุ่มยิ่งยืนและแม่ชีมโนราได้รับรางวัลพระกินรีเป็นคนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในนามของคณะลูกศิษย์และคณะสื่อมวลชนขอแสดงความยินดีด้วยและขออนุโมทนาบุญกุศลที่ได้มุ่งมั่นสร้างความดีมาด้วยความอดทน